สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถ SUV น่าใช้ 1 คันนะครับ สภาพสวย 1 ใน100 แน่นอนนะครับ กับ Honda CRV 2.0 Auto ปี 2002 นะครับ ขับ 4 นะครับ คันนี้เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ เจ้าของเป็นคุณหมอนะครับ ใครที่สนใจอยากได้ใช้งานนะครับ ราคาสดนะครับ 129,000 บาทนะครับ รถอยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวามินบุรีกรุงเทพนะครับ คันนี้สวยเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ สีเงางามเงาฉ่ำเคลือบแก้วให้เรียบร้อย กับทรงสวยๆ สภาพงามๆแบบนี้นะครับ บันไดข้างมาพร้อมนะครับ และก็พร้อมกับความประหยัดนะครับ ติดแก๊ส LPG ของ Energy Reform นะครับ เป็นถังโดนัทนะครับ รับรองสวยเนียนแน่นอน ใครสนใจอยากได้รถครอบครัว SUV น่าใช้สไตล์นี้นะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ จองได้ทันทีนะครับ รับประกันได้รถแน่นอน ช้าไม่ทันแน่นอนนะครับ นี่เลยครับโต๊ะปิกนิกยังอยู่นะครับ สายค้าขายท่องเที่ยว สายปิกนิก สายครอบครัว เน้นใช้งานประหยัดทนทานดูแลง่ายอะไหล่เยอะครับ CRV อะไหล่เยอะนะครับ คันนี้เป็น CRV Gen ที่ 2 ติดแก๊ส LPG ของ Energy Reform นะครับ ระบบหัวฉีดภายในสภาพงามมาก ๆ นะครับ ราคาสภาพเจ้าของเดิมคุณหมอดูแลดีมาก ๆ นะครับ Center Lock Airbag ABS Disc Brake Disc Brake 4 ล้อนะครับ กระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับ มีจอทัชสกรีนมาให้เรียบร้อยนะครับ รถสวยสภาพนี้นะครับ โทรเจรจาขอรูปเพิ่มได้ ขอไลน์ขอวิดีโอได้นะครับ รถสภาพงามจัดนะครับ ใครกำลังหารถครอบครัว ไม่ต้องซื้อแรงไม่ต้องซื้อแพง จัดสภาพแบบนี้เน้นงามๆมาฝากเลยครับ ใครที่เข้าใจสนใจกับ SUV น่าใช้สไตล์นี้นะครับ รับรองไม่ผิดหวังนะครับ การันตีการจองนะครับ จองได้ทันที รับประกันได้รถนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังนี่ครับ ถังโดนัทนะครับเนียนๆเลยครับ ติดระบบหัวฉีดของ Energy Reform นะครับ เฉพาะระบบแก๊สก็หลายหมื่นแล้วนะครับ ใครที่สนใจเข้าใจอยากได้ใช้งานนะครับ กับรถสวยๆ SUV น่าใช้รถครอบครัวสไตล์นี้นะครับ กับราคาที่เปิดมานะครับ และเป็นมือเดียวป้ายแดงไมล์ประมาณ 200,000 กิโลเมตรนะครับ รถสภาพงามจัดโทรเจรจาเลยนะครับ โทรเจรจาไปเลยนะครับ ขอรูปเพิ่มได้ ขอวิดีโอ ขอคลิปได้หมดนะครับ รับประกันการจอง จองแล้วต้องได้รถนะครับ รับประกัน ถ้าจองแล้วไม่ได้รถ มาเก็บเงินคืนที่ผมได้เลยครับ กล้าการันตี ใครไม่ทัน ช้าอดนะครับ สภาพนี้ราคานี้ไปเดินหาเองมีครับ แต่ไม่ได้สภาพนี้แน่นอน เกียร์เครื่องยนต์คันนี้สมบูรณ์นะครับ ขับใกล้ขับไกลขับได้ทั่วไทย แล้วก็ขับประหยัดอะไหล่การซ่อมบำรุงดูแล หาได้ไว้ใจได้ครับ CRV Honda ครับ รับรองว่าอะไหล่เยอะแน่นอน ดูแลง่าย ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ในกลุ่ม CRV ต่างๆนะครับ เดี๋ยวก็มีครับ ในกลุ่มแฟนเพจก็มีครับ คันนี้สวยมากๆนะครับ ฝากไว้พิจารณาห้ามพลาดนะครับ 129,000 บาท ไปหาเองไม่ได้สภาพนี้แน่นอน รับรองว่าคันนี้สวยสมบูรณ์นะครับ ขับได้ทั่วไทยประหยัดสุดๆนะครับ รถครอบครัวสายประหยัดคันนี้น่าจับจองมากๆครับ